ว่าวันเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเมื่อคืนค่ะประมาณ ตอนแรกไปโชว์ตัวกันค่ะวันเมื่อคืนพวกหนูมีงานคู่กันไปโชว์ตัวที่ร้านนี้แล้วก็มีจ้างเน็ตไอดอลจ้างดีเจมาอะไรก็ขึ้นเวทีปกติโชว์สองรอบรอบละ15 นาทีค่ะพอโชว์เสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดคลุมลงมาแล้วก็มานั่งทานข้าวข้างล่างต่อโต๊ะข้างล่างเป็นโต๊ะรุ่นพี่พวกเจพวกพี่ที่เขามาให้กำลังใจพวกหนูมากันประมาณ7-8 คนแล้วพวกหนูก็อยู่กับผู้จัดการอยู่ที่โต๊ะก็รวมกันประมาณ10 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่โต๊ะเสร็จปุ๊บก็ มีดาราคนเนี้ยอยู่ดีก็เดินเข้ามาลุกมาหาน้องสาวเลย เดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็เหมือนแบบ จะมา
ถือ ถือแก้วมา
ถือแก้วมาแล้วก็แบบเหมือนจะมาขอไลน์ขอชนขอแบบเหมือนจะทรงมาจีบอะไรเงี้ยก็พวกหนูก็มองหน้ากันใครว่ารู้จักไหมไม่รู้จักเสร็จ
ขอชม คน
ตอนนั้นคือฝ่ายเรา
ปุ๊บก็
ไปกันกี่คนนะครับ
10 คนค่ะเกือบ 10 คนผู้จัดการแบบ
10 คนแล้วของเขาเหรอฮะที่เรา
เดินมาคนเดียวเลย
อ๋อเดินมาคนเดียว
เดินมาคนเดียวพุ่งมาหาน้องเลยเสร็จปุ๊บก็มองหน้ากัน
เดียว
ใครวะอะไรไม่รู้จักหนูก็เป็น FC น้องก็ไม่ได้อะไรค่ะก็ไม่มีใครสนใจทุกคนก็กินกันต่ออะไรเงี้ย สักพัก เหมือนแบบ รอบแรกเลยเนาะขอไลน์เลยหนูก็เห็นมันยื่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยหนูก็เลยอยู่ทำอะไรอะไรเงี้ยหนูก็บอกเฮ้ยไลน์เป็นของส่วนตัวนะเอาเฟซน้องไปดีกว่าไหมเอาไปติดตามเพราะว่าน้องเป็นเน็ตไอดอลเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าผมไม่เล่นเฟซครับ ทรงมั่นๆนะพี่กวนๆอ่ะ
แล้วตอนเข้ามาคือลักษณะท่าทางเขามีอาการมึนเมา
เมา เมาค่ะแบบถือแก้วเหล้ามาเมาแบบเข้ามาหาน้องอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า น่าจะเอาเฟซดีกว่าไหมเอาไปติดตามผลงานน้องดีกว่าไลน์เป็นของส่วนตัวไม่ได้ให้ใครมั่วๆอะไรเงี้ยเขาก็บอกผมไม่เล่นโซเชียลครับไม่มีเฟซไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยก็เลยโอเคน้องมันก็เลยให้ไลน์ไปจบๆจะได้แบบตัดปัญหาจะได้ไปอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็ ยังไม่ไปกลับมาอีกรอบสองรอบสามประมาณ3-4 รอบ
ก็มายืนออหน้าโต๊ะ
ก็มายืนใช่แบบแล้วหลังๆมาคือหนักลุกหนักตอนที่บอกว่าชวนกลับบ้าน
ใช่คือเพลงปิดแล้วผักอะไรปิดหมดแล้วก็
กำลังจะใช่บอก
กำลังจะกลับบ้านไปต่อกับเราไหมกลับด้วยกันไหม
แบบชวน
ก็เดินมาคนเดียวเหมือนเดิม
เดินมาคนเดียว
ใช่เมาเหมือนเพื่อนอยู่โต๊ะอื่นอะไรอย่าง
ทั้งที่
คือตัวเพื่อนเขามีการเข้ามาห้ามมาปรามไหมหรือว่ามีใครเข้า
เงี้ยค่ะ เหมือน
เขาไปอันนี้โต๊ะอื่นด้วยที่กับผู้หญิงคนอื่น
มา คุยกับเราก่อนไหม
เหมือนมากับโต๊ะเพื่อนแต่เพื่อนก็คงกินกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ตัวนี้ก็คงลุกออกมาแบบลุกมาหาน้องคนเดียวเลยสักพักเดินกลับไปสองรอบหนูก็แบบหันไปอ้าวไอ้นี่นี่หว่าไอ้ดาราช่องเจ็ดช่องเก้า
อืม แต่เขาก็ไปทำพฤติกรรมอันนี้กับ
ไปยืนกอดกับผู้หญิงอย่างเงี้ยพี่ก็ไปทำอีคนนั้นก็ให้ยืนกอดหนูก็เลยงงเอ้ยหนูก็บอก
คือหมายถึงว่าไปยืนกอดโต๊ะอื่น
คนโต๊ะอื่นอีก
โต๊ะอื่นๆอีก
ๆ
หนูก็เลยสะกิดน้องบอกว่าดูมันดูมันไอ้ดาราเป็นไง
อืม
แต่ตอนนั้นเรารู้ไหมว่าเป็นดารา
แล้วยังไม่จบ มันบอกแล้วค่ะมันไม่
ไม่รู้
อ๋อมาบอกกับเราเลย
ตอนแรกอะไม่รู้มันเดินมา
ผมเป็นดารา
ผมเป็นดารา ช่องเจ็ดช่องแปดบอกดาราช่องไหนคะช่องเจ็ดช่อง
ช่องเจ็ด
ตอนนั้นเรารู้ไหม
แปดช่องเก้าไม่รู้ค่ะ
เราคุ้นหน้าไหมไม่คุ้นหน้าเลย
ไม่รู้จักเขา
ไม่คุ้นหน้าเลย
แค่บอกว่าชื่อชาไทยก็หนูก็ไม่รู้
ผมชื่อชาไทยเนี่ย search ชื่ออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อื ม
อืม
ก็ พอเห็นไปกอดผู้หญิงโต๊ะอื่นดูเลื้อนนะพี่ดูแบบไม่ไหวแล้วทรงแบบแล้วก็กลับมาหาน้องอีก หนูก็เลยแบบไม่ไหวแล้วหนูเริ่มไม่ไหวแล้วหนูก็เลยแบบ ผลักมันอะบอกเฮ้ยมึงเลอะเทอะแล้วเมาแล้วกลับไป
อืม
เมาแล้วออกไปเลยกลับไปกลับไปหนูก็เริ่มแบบโมโหพวกพี่ฝั่งหนูเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยพี่ใจเย็นนะอะไรเงี้ยไปบอกผู้ชายคนนั้นอะแบบใจเย็นใจเย็น แล้วสักพักหันไปพักหนึ่งอะไรไม่รู้พี่ตะลุมบอลกันแบบ
แต่ ตอนที่เราผลักไปเขามีการ
เขาก็แบบอย่างเงี้ยเอาตัวออกมาหนูก็แบบผลักบอกเลอะเทอะมึงเลอะเทอะไปเลยไปเลยเขาก็ไม่ยอมไปเลยนะ
แล้วเขาก็ไม่ยอมไป เขาก็ยังยืน
แล้วแบบ ทำไมอ่ะแบบมองหน้าทำไมแบบเหมือนจะหาเรื่องพวกพี่ในโต๊ะอีกอะไรเงี้ยเพราะพวกนี้เขาก็เป็นพวกผู้ใหญ่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่
อยู่ อืม เพราะ แล้วเขาก็อวดอ้าง
ได้อยากมีเรื่องกับเด็กขี้ปะต่อยอะพี่เข้าใจอารมณ์ไหมเออเขาก็แบบพยายามใจเย็นกันหมดแล้ว
เขาก็บอกรู้จักในร้านเนี่ย
อืม
เออ
รู้จักหมด
แล้วเขา
อืม
เลย
ก็บอกว่า ผมมาเที่ยวตั้งแต่อายุ19ผมรู้จักหมดเนี่ยเจ้าของร้านอะไรเขาก็พูดแบบโม้ของเขาไปค่ะ
อืม
แล้วจากข้อมูลที่เรามีเขารู้จักจริงไหม
แล้วก็
เขารู้จักเจ้าของร้านหรือว่ารู้จักอะไรจริงไหม
ไม่ น่าจะนะ
ไม่แน่ใจว่ารู้จักเจ้าของร้านไหมแต่ที่แน่ๆผู้ชายคนนี้ชอบมาเที่ยวร้านนี้
น่าจะเป็นลูกค้า
อืม
อืม
แล้วก็ทำพฤติกรรมแบบเนี้ยซ้ำๆกับผู้หญิงหลายๆคนเพราะว่ามีคนแชทมาบอกเหมือนกันค่ะว่าโดนเหมือนกัน
อืม
โดนเนี่ยมาจีบแฟนแล้วก็เป็นคนที่มาเที่ยวร้านนี้บ่อยหนูก็ถามว่าแล้วผู้ชายคนนี้มาเที่ยวร้านนี้บ่อยไหมคะมีคนมารายงานเขาก็บอกว่ามาเที่ยวบ่อย มาเที่ยวบ่อยมากก็อาจรู้จักผู้จัดการเด็กเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะกาด
อืม
แล้วเขาก็จะชอบเดินไปขอไลน์ผู้หญิงอย่างเงี้ยมันเดินไปอยากขอไลน์ใครก็ขออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจากเหตุการณ์ที่หลังจากที่เรามีการผลักเขาอะนะครับแล้วมันมีการชุลมุนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราเห็นไหมว่ามีการใครไปชุลมุนเริ่มก่อนหรืออะไรยังไง
ตอนฝั่งกับพี่หนูใช่ไหมคะฝั่งพี่หนูก็เข้าไป
ใช่
มันตอนนั้นไม่ไปปอบแล้ว
บอกไปปลอบแล้วบอกว่าใจเย็นนะพี่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรแล้วเหมือนแบบเหมือนหนูมันเร็ว
อืม
มัน
มากอะพี่แล้วสักพักมันทำอะไรไม่รู้เนาะฝั่งพวกพี่ก็เลยไม่ยอมก็เลยแบบว่า
ใช่
มันจะง้างมือมาต่อยก่อนมั้งถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นอะต้องดูกล้องอะมันแบบ
คือแต่ในคลิปอะหนูถ่ายในช็อตสุดท้ายที่พี่ปา
มันชุลมุนมาก ที่หนูปา
อืมอืม
ขวดแล้วเพราะว่าหยิบถ่ายช่วงแรกไม่ทัน
เพราะเหมือนมันปาขวดอะไรมาไม่รู้หนูก็เลยอ้าว หนูก็เลยแบบอ้าวทำแบบหนูก็เลยปามันก็เลยวิ่งออกประตูฝั่งนู้นไป
โดนไหม
ไม่โดน
ไม่โดน
เป้งแบบมันก็หลบอย่างเงี้ยค่ะมันก็หลบอย่างเงี้ยแต่หนูก็
ขวดตกพื้นอะ
ปาไปอ่ะ
เขาก็หลบหลบแล้วตอนนั้นคือเขามีการพูดจาอะไรต่อไหม
ก็มันจะต่อยซัดกับพวกพี่ที่โต๊ะเลยกาดก็มาล็อกไว้ก็ต่อยกันนะคะต่อยกันแบบล้มแบบพวกนี้ก็มากันเยอะไงแต่เขาก็แบบ
หลังจากเกิดเหตุ
กาดก็ล็อกออกเลยแบบไม่ให้ตีกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็รีบ วิ่งออกไปเลยอะตอนที่ปาขวด
แล้วตอนนั้นเพื่อนๆเขาก็ไม่ได้มาเข้ามา
ไม่มีเลยค่ะไม่มีไม่มีมีแต่กาดเหมือนแบบกาดมาคอยแบบช่วยกันออกไปกันทั้งสองคนนะไม่ได้กันแค่ฝั่งเขาเหมือนเขาไม่อยากให้มีเรื่องกันในร้านอะไรเงี้ย
เพื่อนเพื่อนไม่มี
หลังเกิดเหตุมาเราจำวันแจ้งความหรือว่าอะไรหรือยัง
ยังเลยค่ะเดี๋ยวจะไปค่ะเดี๋ยวจะพาเพราะว่าหนูนอนกัน8 โมงยังไม่ได้นอนเลยพี่นักข่าวมากันเต็มก็เดี๋ยววันนี้จะพาน้องไปสัมภาษณ์พวกพี่ๆเสร็จเดี๋ยวก็จะพาน้องไป
ได้เห็นว่าเขามีการแจ้งความไปแล้วอะ
อืม
อ๋อได้ค่ะเรื่องอะไรคะแจ้งความอะไรก่อนงงมากมาคุกคามน้องคือแบบ
เรื่องอะไรก่อน อืม อืม คือเขาไม่ได้มาแตะต้องตัวหนูนะคะแต่เขาคุกคามทางกิริย
อืม
มาอะไร
า
วาจา
ทุกๆอย่างชวนกลับบ้าน
มายืนถือแก้วแล้วจ้องหน้าหนูแบบเนี้ย
อืมอืม
บังคับให้น้องกินเหล้าแล้วน้องไม่
พี่
อื
ดื่ม น้องก็บอกน้องไม่ดื่มมากินเหล้ากับเราไหมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งบางทีอะพวกหนูอยู่บนโต๊ะอยู่ไม่ได้มากันสองคนเนาะมากันเยอะน่าจะเกรงใจแบบคนที่อยู่โต๊ะหนูบ้างไม่รู้ว่ามึงไม่คิดบ้างเหรอว่าคนไหนอาจจะเป็นแฟนน้องยูก็ได้นึกออกไหม
แบบ
อืม
เออ
พี่อยู่ดีเดินพลุกพล่านขึ้นมาถ้าเกิดไปเจอแบบพวกนักเลงหัวร้อนเนี่ยโดนกระทืบตายในร้านเลยนะถ้าทำแบบเนี้ย
อืมอืม อืม
ใช่เหมือน
ถือว่าพวกเราอะใจเย็นมาก
อืม เขาเอาชื่อเสียงตัวเองมาใช้ผิดอ่ะมาใช้ไปจีบคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเสียเขาได้แล้วเขาจะไม่ไปได้ไหมเออหมายถึงว่าถ้าเขาทำงานในองค์การจริงๆอ่ะ
อืม ชื่อเสียงตรงไหนไม่รู้จัก อืมเหมือน
เขาอาจจะไปต่อได้
อืม
เขาคงคิดว่าแบบเขาแบบไปจีบใครก็ติดจะขอไลน์ใครก็ได้
ยาก เหมือนเอาชื่อเสียงไปเออไปพูดโชว์พาว
ไม่เขาเรียกว่าโชว์พาวโชว์พาว
ตัวของเราเองคือจะทำให้เขา
ปกติหนูโชว์ตัวเสร็จหนูก็จะกลับเลยออกหลังเวทีกลับบ้านเลยแต่ไม่ลงมานั่งแบบกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่เป็นรุ่นพี่หมดเลยแบบเขามาดูก็เลยต้องลงมานั่ง
เรา
พอลงมานั่งปุ๊บมันก็เลยโดนแบบ
ณตอนนี้ครับเราอยากจะบอกอะไรกับเขาไหมถ้าเขา ติดตามข่าวอยู่หรืออะไร
อ๋อก็อยากจะถามว่าไปแจ้งความทำไมเหรอ มาคุกคามน้องแล้วแบบแทนที่จะแบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ยพี่นึกออกไหมแบบโอ้โอ้พี่เมานะครับ
อือหือ
เมื่อคืนพี่ทำอะไรไปอะพี่ขอโทษด้วยอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
อืม
แล้วแบบไม่ใช่ว่าคิดว่าตัวเองเป็นดาราแล้วเอาแบบนิสัยแบบเป็นสันดานเงี้ยไปใช้กับผู้หญิงคนอื่นคนอื่นเขาอาจจะไม่เอาเรื่องไงแต่หนูไม่ยอมไง
อืม คือเหตุการณ์อย่างเนี้ยคือมันอาจจะมีคนอื่นๆที่เขาเคย
โดนเหมือนกันแต่ผู้หญิงคนอื่นอาจจะยอมเขาก็ได้แต่พวกหนูไม่ยอมไงผู้หญิงคนอื่นอาจจะแบบอุ๊ยเห็นว่าอุ๊ยเป็นดาราเอาตัวเองไปอ้างว่าเป็นดาราอุ๊ยอาจผู้หญิงอาจจะกรี๊ดกร๊าดอาจจะ
ที่ทำ อ่ะ อืม
ตอนนี้ก็คือรู้หมดแล้วว่า อะไรยังไงใช่ป่ะ
ค่ะ
ว่าเขาไปแจ้งไปอะไรแล้ว
เขาไป
เขาแจ้งข้อหาแบบที่โดนหนูผลักที่
เราไปทำลายร่างกาย
อ่า
โดนหนูไอ้นี่ใช่ไหมอืมตลกมาก
เยอะเยอะไหมตอนที่เราไปคือตอนที่เราเห็นเนี่ยว่าเขาที่เขาบอกว่าเขาโดนทำร้ายอ่ะ
ค่ะ
คือเรายืนยันว่าเราไปผลักเขา
หนูนี่แหละก็มันไม่ยอมไปอ่ะพี่
ได้ยังไง
มันไม่ยอมไปอ่ะ
มันเมาไม่ยอมไปหรอกมึงเลอะเทอะออกไปออกไปหนูเลยเนี่ยหนูเลยผลักมันออกไป
คือที่โต๊ะหนูพู ดแล้วว่าอะไรนะที่โต๊ะเราพูดแล้วว่าเออออกไปจากตรงนี้ได้ไหม
ผู้จัดการหนูก็บอกว่าพี่ออกไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ยอมไปก็ยัง
ไม่ไป
คือที่ห้ามคือมีแต่ฝ่ายเราที่ห้ามเขาให้เขา
อยู่ ใช
ที่ห้ามแล้ว
ออกไป
่
แต่ฝ่าย
ไม่ใช่เราเปิดเลยนะคะ
แล้วพวกพี่ๆก็คือใจเย็นกันมากพวกพี่ก็นั่งไม่สนใจพยายามไม่สนใจจนเขาเหลืออดกันอ่ะ
อ่า อืม
เหลืออดแล้วอ่ะ
เขาเนี่ยหนูอะเหลืออดไม่ไหวแล้วไงหนูก็เลยเปิดก่อนเลยบอกมึงไปมึงเลอะเทอะมึงเมาแล้วมึงกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่กลับผมก็
ก็เลยเปิด
ทำไมแบบมองหน้าบอกพวกพี่เขากวนส้นตีนด้วยนะใช่ไหมมองแบบอย่างเงี้ยจะหาเรื่องเขาอ่ะ
เออ ก็เอาแทนที่จะเดินออกไปจะได้จบ
แทนที่จะแบบโอเคครับโอเคครับขอโทษโอเคโอเคไปก่อนเนี่ยเขาไม่สำนึกเนี่ยพี่เข้าใจไหม
ดูสภาพแล้วเขาเมาเมา
อืม
เมาม
เมาเหล้า
เมามากอ่ะ
าก
คือไม่เหมือนกับไม่รู้สึกตัวเลย
แบบเมาแบบ
หนูว่าก็รู้นะ
อย่างเงี้ยค่ะเมาแบบ
แต่เขาอยาก
พูดรู้เรื่องอ่ะ
จะได้ผู้หญิงกลับบ้านอ่ะพี่
อืมเหมือนมันเคยตัวอะพี่
อืม เขาก็ยังทักมาด้วย
อ๋อ ทักมาบอกเพื่อนเธอเป็นไรเหรอ
เพราะว่าเพื่อนเธอเป็นอะไร
แล้วน้องยูมิก็เลยส่งมาให้หนูดูหนูก็เลยเอาโทรศัพท์ยูมิมาหนูก็เลยด่ามันเละเลยบอกว่ายังมีหน้าทักมาอีกเหรอ
อืม